ราดหน้ากระทะใหญ่พี่น้องขาเป็นไก่คุณลูกขอมานะ ดูนี่ดูนี่ต้มเส้น เส้นผัดไปหนึ่งถุงแล้วกลัวไม่พอ เอาอีกว่าสั้น เห็ดลงไป แล้วใส่แป้งมันตามหลัง สูตรต่างแดนเด้อเห็ดกินบ่มีสูตรละจ้า เนาะลูกกินแซ่บผัวกินดีก็โอเค อืม นี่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  ไก่บวกกุ้งนะคะอืมพี่น้อง เห็ดให้ลูกกินจ้า นี่โอ้ยกระทะ กระทะไม่พอรอกุ้งสุกก็ลงแป้งนะคะ อืม ต่อต่อกระทะหน่อยเร็ว ราดหน้าราดหน้า ต้มเส้นใหญ่ เดี๋ยวผัดเส้นจ้า ใส่ซอสแล้วพี่น้องค่ะอย่างเข้มข้นเลยกระทะไม่พอคน อุ้ยมามามา ราดหน้าแบบเข้มข้น เตรียมพร้อมเสิร์ฟจ้า